มือสอง JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดไปกันแดดกันฝนกันนะคะ Toyota Soluna รถยนต์ปี 02 ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็น ภาษี 68 เครื่องเดิมหัวฉีด 1,500 ซีซีนะคะ ราคาคันนี้ค่ะ เพียง 26,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์มือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์เข้าครบไม่หลุด เชื้อเพลิงน้ำมันอย่างเดียว ความร้อนปกติ รถขับทางไกลกันได้ค่ะ เล่มชุดโอนมีครบนะคะ 26,000 บาทค่ะ กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายค่ะ ใช้งานได้สะดวกนะคะ สนใจติดต่อทักคุย นัดหมายดูรถ ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ต้องโทรนัดโทรอัปเดตสถานะรถก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกของตัวท่าน admin ก็เพียงแนะนำให้ท่านรับชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ